โอเคทุกคนก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man อีกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนี่ก็สำหรับชีวิตประจำวันของผมนะครับผมสายฟรีนะทุกคนเซิร์ฟอะไรนะ เซิร์ฟ602นะครับผมใช่ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้นับเลยนะแล้วก็ทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ย เพชรผมเป็นหมื่นหายไปไหนนะครับผมก็คือผมได้ซื้อตั๋วดำดองไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ผมไปเสี่ยงดวงกับตั๋วแดงนิดๆหน่อยๆเสียดายไม่น่าไปเสี่ยงดวงกับมันเลยตั้ง 4,000 เพชร ก็คือเรียบร้อยนะทุกคนเกลือนะครับผม เพราะว่า ID นี้ไม่ค่อยมีตัวปั้นนะทุกคนก่อนอื่นเราเข้ามาแต่ละวันแต่ละวันเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะ รับของประจำวันไปนะครับผมรับของประจำวันไปแล้วเราก็เข้าไปดูใน House นะครับผมว่ามีอะไรหรือเปล่านะทุกคนมนุษย์สัตว์ประหลาดนี่คืออะไรเอ่ยเพื่อ Golden Brawl และ Boss Spring เป็นปีศาจ จำไม่ได้Sorry ไปจำไม่ได้ ไม่ได้ดูนานแล้วทุกคนโอ้แล้วก็ตัวนี้เราก็อย่าลืมมาทำกันนะผมก็ต้องการเท่าไหร่เอ่ยแป๊บนึง ผมส่งฮีโร่ไปทำอยู่นี่หว่าโอเคกดรับมาก่อนจะได้มีของมีอะไรให้นะทุกคนตรงนี้ต้องการ6ดาวก็ตรงนี้ก็4ดาวเหมือนกันนะครับผม เอาพวก2ดาวไปก็เอาไปเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ คือภารกิจตรงนี้เราสามารถเอาไปอัพอุปกรณ์เราได้ทุกคนโอเคภารกิจเราน่าจะเรียบร้อยตรงนี้แล้วก็มีของรางวัลอะไรให้รับกันนะครับผม คือจะเป็นภารกิจสำหรับสายฟรีแล้วก็ตรงนี้ฟิกเกอร์เรามีอะไรเอ่ยเดี๋ยวโอเคตรงนี้จะเพิ่มพลังเราด้วยนะครับผมเจ้าตัวนี้นี่เองแล้วก็ทำไปนะทุกคน มันขึ้นอะไรอีกอะแค่นี้แหละ <laughs> นะครับผมแล้วก็ บริเวณตรงนี้นะครับผม ผมยังไม่ได้เข้ามาเลยทุกคนก็ฝึก บันทึกแล้วก็ฝึกนะครับผมแล้วก็ทำแบบนี้ไปคือถ้าเราได้สมุดมาเราก็ฝึกไปแบบนี้นะทุกคนจำนวนไม่พออะไรไม่พอวะ โอ้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับสายฟรีของเรา แล้วก็ดูบริเวณผลงานตรงนี้ ว่ามีอะไรให้รับหรือเปล่าคือเราต้องพยายามรับของรางวัลแล้วก็ดองตั๋วไว้นะเพื่อสุ่ม คือเอาง่ายดองเพชรไว้ซื้อตั๋วดำแล้วเราก็อย่าลืมทำภารกิจรายวันแล้วก็ทำนู่นทำภารกิจโกงภารกิจกิวนะทุกคน โอเคตรงนี้เหมือนเลเวลเราอัพด้วย เป็นเลเวล42โอเคมีอะไรศูนย์ฝึกเหรอสำหรับหัวหน้าทีมสำคัญมากเพราะโอเค น่าจะได้แหละ ไม่มีเราต้องไปหาฟาร์มก่อนนะครับผม โอเคเอาให้เราฝึกฝนต่อสู้ที่นี่เหรอเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนก็คือเหมือนผมเล่นใหม่ไปเลยอะ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับผมโอเคตรงนี้ก็เจ้าปลาหมึกก็เจอกับพี่ซูริวของเรานะทุกคน ตรงนี้ก็จัดทีมอะไรแวบๆป่ะทุกคนเมื่อกี้ เหมือนพี่ซูริวผมจะจัดการแล้วนะเมื่อกี้ auto ไปเลย ผมว่ากดข้ามได้เราก็ข้ามไปดีกว่าวะโอเค แล้วก็ ตรงนี้ได้สมุดมานะ เราสู้ด่านต่อไปโอเคเขาให้เราสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องสู้ไปนะทุกคนตรงนี้มันข้ามได้เราก็ข้ามไปบริเวณตรงไหนที่มันเราสามารถข้ามได้เราก็ข้ามไปนะมันมีถึงด่านที่เท่าไหร่วะเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อครับผมโอเคนอกเรื่องไปเยอะนะครับโอเค ดูมันใส่ตัวให้ผมดิ โอ้คลิกตรงนี้ เลือกสมาชิก อ่ะ ก็ไอพวก market นี้โอเคตัวดำก็อย่าลืมมาดองกันนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมรับตรงนี้นะครับผม ตัวดงตัวดำก็ ซื้อไปหมดละพลังงานสีม่วงนะทุกคนนี่เห็นปะ นี่แหละตรงนี้แหละที่เราต้องพยายามทำแล้วก็ตรงนี้เราก็มีของมาให้รับด้วยนะครับผมตรง story ตรงนี้เราก็สามารถอัพได้นะครับ แล้วผมอัพตัวไหนวะ ตัวนี้แหละ เราก็อัพไปนะครับผมเห็นปะข้างล่างมันจะบอกเพิ่มเปอร์เซ็นต์อัตรา damage เพื่อนสายต่อสู้บวก 5% ได้นะครับผมมันเหมือน buff อะ buff ในทีมเราแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น level up นะครับผมก็อัพไปก็ตรงนี้จะเป็นที่สำรวจเราก็เข้าไปดูเดี๋ยวพามาดูสักรอบหนึ่งตรงนี้ นะครับผมแล้วก็เราก็คลิกตรงนี้สำรวจไปแล้วก็อย่าลืมนะครับผม10 เท่าเราก็เริ่มสำรวจกันเลยนะทุกคนก็คือพี่ไซตามะเราจะวิ่งแบบ วิ่งสำรวจไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือเหมือนเขาจะวิ่งบางทีก็ไปเจอกล่องไม่ได้ต่อสู้เลยนะบางทีก็ได้ต่อสู้นะเอา บางอย่างโอเคตรงนี้ก็นี่เห็นปะมาเจอกล่องแบบนี้ก็เอาไปเลยลงกุญแจอะไรไปนะทุกคนโอเคอีกรอบหนึ่ง นะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาทำในแต่ละวันแต่ละวันนะทุกคนเพราะว่ามันจำเป็นมาก เห็นปะบางทีก็ได้ต่อสู้แต่ก็ ไม่คามือของพี่ ไซตามะของเรานะครับผมก็เรียบร้อยแล้วก็กดออกกันไปเลยโอเคนะครับผม ได้ของรางวัลมาเยอะมากตรงนี้โอ้โหภารกิจวันนี้ผมยังไม่ได้ทำเลย รับไปทำไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคตรงนี้ก็จะมีของรางวัลให้นะครับผมตัวละคร นอกเรื่องไปเยอะตรงนี้อัปเกรดการ์ดนี่เห็นปะไอ้ที่เราส่งไอ้นี่ไปฝึกอะเราก็จะได้พวกนี้มานะครับผม2ใบเอาไว้ก่อนที่บอกแค่นี้ไปก่อนนะทุกคน โอเคเราก็จะมีพวกอุปกรณ์ให้เราปั้นนะครับผมส่วนพวกนี้ผมก็ว่าผมใส่สุดแล้วนะครับผมแต่ผมอาจจะไม่ได้ใส่แบบ combo แบบ นักดาบทั้งเซตนะครับผมอาจจะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะทุกคนไม่ใส่แบบนักดาบทั้งเซตอะไรแบบนี้ทำไมตอนนี้ผมถึงปั้นซูริวนะครับผมก็ ตรงๆ ID นี้แบบไม่มีตัวดีเลยทุกคน เห็นปะ ไม่มีตัวดีกันเลยอ่ะ นี่เนี่ย เดี๋ยว ดูดิซุยริวราชาใต้ดินแล้วก็นี่อาชูราคาบุโตะนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้หลักๆ4ตัวนี้ที่ จะทำ damage แล้วก็ buff กันนะครับผมโอเค แล้วก็อย่าลืมแบบนี้ทุกคนนี่ แล้วก็ไปสู้อ๋อยังไม่ได้สู้เลยเหรอ เดี๋ยวดูดิผมยังไม่ได้สู้เลยเราก็จะไปสู้กันไป ไปก็สู้กันไป รุ่นของเรา มาข้ามได้ด้วย นี่เห็นปะเปิดก่อนนะครับผม แล้วซูริวก็จะเตะตามปุ๊บแล้วก็จะเป็นราชาใต้ดินนะครับผม ใช่โอ้โหอาชูราครับตกจะดูของเราตัวนี้ ตีแบบตีปกติอะตีอย่างแรงอะ ผมใส่ นักดาบปะ ครบทั้งเซตอะมันบวก damage อีก 10% นะทุกคนตามดาวไปโอ้โหพี่คนนี้ทำ damage เยอะ เยอะจัดแล้วก็ภารกิจนี่เห็นปะ ไอ้พวกนี้คือห้ามลืมเลยโดยเด็ดขาดเลยทุกคนว่า ไม่จะลืมทำแบบนั้นแบบนี้นะครับผมไอ้พวกใบพวกนี้ให้ได้เยอะๆเพื่อที่เราจะมาปั้นตัวตรงนี้ก็มันจะมีไปต่อเรื่อยๆนะครับผมโอเคเราก็มัดผ่านไปนะทุกคนนี่แหละคือที่เราจะเอาพลังงานตรงเนี้ย มาใช้นะครับผมในแต่ละวันแต่ละวันเราก็ต้องใช้ให้ได้เยอะที่สุดแล้วตอนนี้ผมเล่นอยู่สองเซิร์ฟ เซิร์ฟ602กับเซิร์ฟ615นะครับผมใช่แบบเล่นอันนี้เสร็จแบบไม่มีอะไรทำแล้วก็ไปเซิร์ฟ15ต่อนะครับใช่ในแต่ละวันผมจะมีประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยไอ้นี่จะหายากหน่อยต่อไปก็ นี่เราก็กดต่อสู้ไปนะครับผมผมมองว่าผมน่าจะไหวสำหรับเจ้าพวกนี้นะทุกคน ใช่สำหรับเจ้าพวกนี้ผมมองว่าผมจะไหวทั้งหมดนะครับ ยืนหลังนี้สบายเลยยืนหลัง3ตัว จะโดนซุยริวผมเตะแน่นอนอะ ออฟออฟออฟ ออฟโอเคเรียบร้อยเหลือตัวหน้าตัวเดียว อาชูราคาบุโตะต้มนัดเดียวตุยนะครับผมก็เห็นมี SSI เยอะๆนี่ไม่ใช่เลยนะ มันตัวไม่ดี เพราะว่าไอ้พวกหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ มันจะหายากหน่อยนะครับผมแต่ละวันแต่ละวันนะ นัดเดียวก็ถือว่า damage แรงไหมก็ถือว่าแรงนะครับผมกับเจ้าอาชูราของเรา โดนตีขึ้นอุ้ย เจ็บเหมือนกันนะนี่อ่ะโอ้ยยิงด้วย ยิงด้วย โดนยิงนัดนี้แหละ เกือบแตกหมด ซุยริวเก็บงานให้ ต้องทำใจไอ้หนุ่มมันผ่านได้ทีละ3ทีละ3อันนี้ต้องจำกัดหน่อยเพราะว่าจะขึ้นดาวที่3มันจะขึ้นยากหน่อย นี่สำหรับไอ้พวกนี้ก็ใช้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย อันนี้เราก็มัดผ่านไปเลย ปัง ปัง ปังโอเค ก็ไอ้พวกนี้เราก็มัดผ่านไปนะครับผม ตรงนี้ก็ผ่านไปเรื่อยๆคือเราในแต่ละวันถ้าเราเคลียร์ด่านไม่ ได้แล้วก็เลเวลเรามันตันไม่ใช่ตันดิแบบ เราไม่มีอะไรทำที่จะให้เลเวลเรามันขึ้นเยอะแล้วทุกคนเราก็มาทำพวกนี้แหละเอาพลังงานมาย่อยพวกนี้ดีกว่าที่เราเก็บไว้เสียเปล่านะครับผมเอามาอัพตัวละครไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาด่านเนื้อเรื่องมาเราจะได้แบบ ผ่านไม่ได้นะทุกคน ตรงนี้ก็นี่ไงทะลวงไปเลย แล้วก็ที่อัพเลเวลเราก็มีเยอะอยู่เราก็อย่าไปหยองครับผม โอเค ถ้า skill ก็นี่ปลดล็อกได้แล้วนี่หว่าแล้วก็นี่อย่าลืมรับนะทุกคน นี่นะครับผม อาจจะใช้ตังค์เยอะหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ไปลงกับอะไรนะครับ แล้วก็มาลงกับไอ้นี่แหละ แบบผ่านมากผ่านตังค์มากนะทุกคนอัพนานจังด้วยมันน่าจะตันสุดแค่40นะครับผม กดไปดูดิถึง300จะตันให้หรือเปล่า ตันให้ด้วยตรงนี้ก็ อ๋อ มันยังไม่ตันอีกเหรอ เราก็ต้องอัพไปเพราะว่าตอนนี้ซุยริวคือตัวหลัก ของ ไอ้นี่เรานะทุกคนนี่แหละในแต่ละวันผมยังไม่ได้ลุยด่าน พลังงานม่วงเลยนี่หว่า เดี๋ยวเราต้องไปนี่ หายนะบุกลืมนะครับผม เข้าทีมโดยเร็วไปเลยหรือสร้างทีมก็ได้นะแต่ส่วนมากผมจะกดเข้าทีมไปนะทุกคน ทำไมวันนี้มันคนมันไม่ค่อยเล่นกันหรอวะนี่ไงเข้ามาแล้ว อ๋อทำไมพลังงานเราน้อยจังโอเคไป ก็ยังได้อยู่แล้วผมตัวไก่สุดด้วย พลังงานแค่ 42,000 เพราะผมน่าจะตุยก่อนนะครับผมรอบนี้จะรอดกันหรือเปล่าแต่เรามีโซนิกของฝั่งตรงข้ามอ้าวโซนิกจัดการหมด เรียบร้อยฮะตัวอื่นไม่ได้ตีนี่ของก็ถือว่าได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็หาอุปกรณ์ไปใส่ตัวของเรานี่ หลักๆเลยนี่ วันนี้เปิดเยอะว่ะแต่ผมแนะนำนะทุกคน ให้ไปที่ ราชาน่านฟ้านะครับผมราชาน่านฟ้า นี่นะครับผมเราก็ กดไปเลยนะทุกคนนี่ผมถึงเลเวล40นะครับผมแล้วก็กดไปตรงนี้เราก็ดูตัวละครเราดีๆนะครับผมแต่จะเปลี่ยนเจนอตออกก็ไม่ได้เพราะเป็นตัวบัฟ เราเอาตัวนี้มา โอเค1 2 3 4โอเคได้เราก็กด ไปเลยนะครับผมตรงนี้ก็รอดูว่าเราจะ ผ่านหรือไม่นะทุกคนเพราะว่ามันมี3กลุ่มปะ ไอตัวพวกนี้มันมีออกมา3กลุ่มครับผม อีเอาเรื่อง นะครับผมจะไม่ใช่ตัวเมตาแต่สำหรับเรามันก็พาเรา ผ่านด่านไปได้อยู่นะครับผม ยิง ติดสถานะไปนี่ รีวิวไม่อันติอ่ะจะได้จุงก็หวังว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมสำหรับตัวนี้ของเรานะทุกคน ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเพราะว่าบางทีไอ้ตัวพวกนี้มันก็อาจจะสตันเราไปหน่อยก็ได้ แต่ตอนนี้ก็ไหวนะครับผมสบายเราดูนี่แหละของรางวัลที่เราได้มานะครับผมโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะครับผมก็อย่าลืมทำตามกันนะเอ้ยไม่ใช่อย่าลืมทำตามก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผมสำหรับใคร ที่อาจจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรแบบไหนในแต่ละวันนะครับผมโอเคสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย